สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดิฉัน นางสาวบุษพรศรีสว่าง และรายการ Hello Credit ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันขอรายงานข่าวสารของขบวนการสหกรณ์เครดิตยูเนียนในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนค่ะ ข่าวแรกนะคะ ไปกันที่สาขาภาคใต้ค่ะ คณะกรรมการชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนสาขาภาคใต้นะคะนำโดยนายมนตรีนลินทร์ประธานสาขาภาคใต้พร้อมคณะ เดินทางไปสำนักวิจัยพัฒนาเขต 8 จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมา เพื่อย้ำชัดถึงคุณภาพของปุ๋ย ตราสหกรณ์เครดิตยูเนียน โดยมีนายเกลิกฤทธิ์การสุวรรณ สารวัตรเกษตรเขต 8 ให้การต้อนรับ ซึ่งผลออกมาเป็นที่น่าพอใจค่ะ สมาชิกและผู้ใช้ปุ๋ยทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ มั่นใจในคุณภาพของเราได้แน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะ เมื่อวันที่ 26-27 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ สาขาภาคใต้ได้จัดโครงการสัมมนา 4 ชมรมเครดิตยูเนียนสาขาภาคใต้ขึ้น นำโดยนายมนตรีนลินทร์ประธานสาขาภาคใต้ และนายณัฐพิพัฒน์วรฤทธิ์ผู้จัดการสาขาภาคใต้พร้อมคณะ เป็นผู้จัดงานนี้ค่ะ เราไปพบกับคุณลัคนาสมเชื้อพิธีกรรายการ Hello Credit สาขาภาคใต้กันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ Hello Credit ดิฉันลัคนาสมเชื้อ เจ้าหน้าที่ชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจำกัดสาขาภาคใต้ วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนาม ในการสัมมนาชมรม 4 ชมรมเครดิตยูเนียน ซึ่งสถานที่ที่ดิฉันกำลังยืนอยู่นี้เป็นอุทยานแห่งชาตินกน้ำทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีการจัดสัมมนาชมรม 4 ชมรมเครดิตยูเนียนในวันนี้ค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปพบกับบรรยากาศในการสัมมนาภายในห้องกันตามดิฉันมาเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้ดิฉันก็กำลังยืนอยู่กับคุณถาวรเพ็งสกุลนะคะ ท่านเป็นคณะกรรมการของชมรมเครดิตยูเนียนภาคใต้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการสัมมนาชมรม 4 ชมรมเครดิตยูเนียนในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
ครับอะไร
ค่ะ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการจัดสัมมนาชมรม 4 ชมรมเครดิตยูเนียนในวันนี้คะ
ความที่จริงก็ คิดว่าดีนะเพราะว่าเราได้มาร่วมกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันระหว่างชมรมการทำงานของแต่ละชมรมนี่ก็ วิธีการในการดำเนินการนี่คือไม่เหมือนกันนะเนาะแต่ว่าเราได้มาร่วมกันก็ได้แลกเปลี่ยนกันก็เพื่อในการดำเนินงานต่อไปนะ
ค่ะ ตอนนี้นิ่งก็ได้ยืนอยู่กับตัวแทนของชมรมเครดิตยูเนียนนครศรีธรรมราชพัทลุงนะคะ คุณบุญลบชัยหล่อ ซึ่งดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการของชมรมเครดิตยูเนียนนครศรีธรรมราชพัทลุง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตถามในเรื่องของบรรยากาศการเข้าร่วมสัมมนาชมรม4ชมรมเครดิตยูเนียนในวันนี้นะคะ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับการสัมมนาชมรม4ชมรมเครดิตยูเนียนคะ
ครับ <coughs> ท่านผู้แทน คณะกรรมการและก็ท่านผู้นำสหกรณ์เครดิตยูเนียนที่เคารพครับ กิจกรรมในการที่เราได้มาร่วมคิดร่วมทำในการจัดกิจกรรมชมรม4ภาค นะครับในวันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ เป็นการกิจกรรมที่เราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กระบวนการเครดิตยูเนียนที่พัฒนามาได้ ส่วนหนึ่งก็คือการที่ พวกเราเนี่ยได้ ใช้ หลักคุณธรรมและจิตอารมณ์ของกระบวนการเครดิตยูเนียน ทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนากระบวนการไปสู่ความสำเร็จ ได้อย่างที่พึงประสงค์ครับ
ค่ะ และตอนนี้ดิฉันก็ได้ยืนอยู่กับตัวแทนของชมรมประจวบชุมพรระนองนะคะ ท่านอาจารย์ขจรเชื้อทองนะคะ ท่านดำรงตำแหน่งประธานของชมรมเครดิตยูเนียนประจวบชุมพรระนอง สวัสดีค่ะ คุณขจรเชื้อทองคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตถามในเรื่องของบรรยากาศการเข้าร่วมสัมมนาชมรม4ชมรมเครดิตยูเนียนในวันนี้นะคะ ว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรในการที่จะ จัดให้มีการเกิดสัมมนา4ชมรมเครดิตยูเนียนขึ้นในวันนี้คะ
การสัมมนา4ชมรมเนี่ย ก็เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้นำแต่ละโซนชมรมเนี่ย ได้มีโอกาสมาพูดคุยกันรับทราบปัญหา พร้อมทั้งรับรู้การทำงานของแต่ละชมรม แล้วก็ของชุมนุมสาขาที่ทำงานเชื่อมต่อกับชมรมเนี่ย ว่า เราทำอะไร ไปบ้าง นะครับ ก็ ผู้นำแต่ละชมรมก็จะได้หมดข้อสงสัยนะครับที่แคลงใจก็จะได้ รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะมันมีขั้นตอนอย่างไร บางเรื่องเนี่ยผู้นำ ไม่ทราบ ว่า อย่างการของบสนับสนุนชมรมเนี่ย มีขั้นตอนนะผู้นำบางคนเนี่ยทำไมชมรมผมถึงไม่ได้สักที นะตอนนี้ชุมนุมเนี่ยเขาให้ไม่ได้ถ้าชมรมไม่ทำขอใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นครับ
ค่ะ และตอนนี้ดิฉันก็ได้ยืนอยู่กับคุณวิรัตวิวัชนะ ซึ่งเป็นตัวแทนจากชมรมเครดิตยูเนียนภาคใต้ตอนล่าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นก็จะต้องสอบถามในเรื่องของการเข้าร่วมสัมมนาชมรม4ชมรมเครดิตยูเนียนในวันนี้นะคะ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับการจัดสัมมนาชมรม4ชมรมเครดิตยูเนียนในวันนี้คะ
ครับ การจัดครั้งนี้นะครับ เป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับที่เราจะ พัฒนาขบวนการของสหกรณ์เครดิตยูเนียน นะครับเพราะว่า มันมี ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งของใหม่และของเก่านะครับเราได้มาเจอกันมาแลกเปลี่ยนเพื่อปรับปรุงแก้ไขนะครับในสิ่งที่ดีเราก็จะส่งเสริมให้ดียิ่งขึ้นในสิ่งที่เกิดปัญหาไม่ว่าใหม่หรือเก่าเราก็ได้ มาพูดจานะครับ ตกลงกันนะครับแล้วก็ผมยินดียิ่งนะครับที่ ผู้จัดการใหญ่แล้วก็ท่านประธานคนใหม่อาจารย์มนัสสุดสงวนนะครับที่ให้ความสำคัญกับ ชมรมนะครับไม่ว่าชมรมภาคใต้หรือว่าชมรมภาคอื่นๆนะครับ ผมคิดว่าการที่มีผู้นำ มีแนวคิดและยอมรับ สภาพตามความเป็นจริงของแต่ละชมรมแต่ละองค์กรนะครับเป็นสิ่งที่ดีและเป็นนิมิตหมายที่ดีของชาวเครดิตยูเนียนนะครับผมหวังว่าการประชุมครั้งนี้นะครับจะนำไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้เครดิต ยูเนียนนะครับทั้งประเทศนะครับ ให้สมาชิกแต่ละองค์กรแต่ละชมรมนะครับ มี สุขภาพ ทั้งแรงกายและแรงใจนะครับเพื่อ จะนำมาซึ่งความสุขนะครับในมวลสมาชิกของเครดิตยูเนียนครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะและตอนนี้ดิฉันก็ได้ยืนอยู่กับ ผู้จัดการสาขาภาคใต้นะคะคุณณัฐพิพัฒน์วรดิตสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ
ค่ะในการจัดสัมมนาชมรม4ชมรมเครดิตยูเนียนในวันนี้นะคะท่านมีความคาดหวังจากการจัดสัมมนาชมรม4ชมรมเครดิตยูเนียนในวันนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับขอบคุณมากครับ สำหรับการจัดสัมมนา4ชมรมของชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนสาขาภาคใต้เนี่ย ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่3ที่เราจัดเป็นโครงการต่อเนื่องนะครับโดยเรามีวัตถุประสงค์หลักก็คือเราอยากจะให้ผู้นำของชมรมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นองค์กรสนับสนุนของชุมนุมเนี่ยได้มาร่วมกันคิดนะครับร่วมกันสรุปผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมานะครับจะได้มาร่วมกันสะท้อนว่าปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของการขับเคลื่อนความเข้มแข็งของกระบวนการเนี่ยในภารกิจของชมรมเนี่ยว่ามันมีอะไรบ้างและก็จะมีแนวทางอย่างไรที่จะแก้ไขปัญหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้สามารถที่จะดำเนิน งานในเรื่องของการพัฒนาขบวนการเนี่ยให้มันเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไปนะครับซึ่งในการจัดสัมมนาเนี่ยเราใช้รูปแบบวิธีการเราเชิญคณะกรรมการผู้บริหารของชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจำกัดเราถือว่าเป็นคณะผู้บริหารสูงสุดของกระบวนการมารับฟังข้อคิดเห็นพร้อมทั้งรับฟังข้อเสนอแนะนะครับแล้วก็มาร่วมกันวิเคราะห์ปัญหารวมทั้งเอาปัญหาต่างๆเนี่ยมาบูรณาการร่วมนะครับแล้วเราก็ทำแผนแบบบูรณาการในการขับเคลื่อนกระบวนการให้มันมีความเข้มแข็งซึ่งชมรมนะครับจะเป็นองค์กรสนับสนุนแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้ ชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยต่อไปนะครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความคาดหวังของการจัดสัมมนาชมรม4ชมรมเครดิตยูเนียนในวันนี้นะคะที่มุ่งหวังจะให้ขบวนการสหกรณ์เครดิตยูเนียนนั้นพัฒนาไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะขอขอบคุณมากค่ะท่านคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ค่ะและบรรยากาศของการสัมมนาชมรม 4 ชมรมเครดิตยูเนียนวันนี้ก็ได้ผ่านพ้นไปด้วยดี ท่ามกลางการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันระหว่างชมรม 4 ชมรมนะคะ การกำหนดถึงปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะขับเคลื่อนขบวนการสหกรณ์เครดิตยูเนียนให้ก้าวสู่เป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และงานนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยหากขาดความร่วมมือจากคณะกรรมการชมรมที่ปรึกษาชมรมและคณะกรรมการฝ่ายจัดการทุกท่านนะคะอย่างไรก็ตามหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือจากท่านอย่างนี้ในโอกาสต่อไปอีกค่ะ ดิฉันลัคนาสมเชื้อเจ้าหน้าที่ภาคสนามสาขาภาคใต้รายงานค่ะ
ขอบคุณคุณลัคนามากค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะ เมื่อวันที่ 26-28 พฤษภาคม คณะกรรมการดำเนินการชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนนำโดยนายมานะสุดสงวน ประธานกรรมการดำเนินการ พร้อมด้วยคณะได้เดินทางเยี่ยมชมสหกรณ์เครดิตยูเนียนในเขตสาขาภาคใต้ ซึ่งจะมีที่ไหนบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ หลังจากนี้ท่านประธานและคณะกรรมการจะเดินทางไปพบปะพี่น้องสมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนียนทั่วประเทศกันนะคะ ในครั้งต่อไปจะเป็นที่ไหนนั้น สามารถติดตามได้ที่รายการ Hello Credit ของเราค่ะ ข่าวสุดท้ายในวันนี้นะคะ เราจะไปกันที่ภาคกลางค่ะ เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน นายดาบชัยใจสู้ศึกผู้จัดการใหญ่ชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียน เข้าร่วมงานวันสหกรณ์เด็กนักเรียน และร่วมอภิปรายในหัวข้อจัดการเรียนรู้การสหกรณ์อย่างไร ในวาระแห่งชาติ ณ ศูนย์การถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 13 จังหวัดชัยนาท โดยมีคุณภาสันนุภาสัน ผู้อำนวยการศูนย์ และเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ การจัดงานในครั้งนี้ได้เชิญนายดาบชัยใจสู้ศึก ผู้จัดการใหญ่ชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียน และรองศาสตราจารย์ดร.สวัสดิ์แสงบางปลาประธานสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำกัด พร้อมด้วยคณะครูอาจารย์จากโรงเรียนต้นแบบสหกรณ์ทั้งจากจังหวัดชัยนาทและจังหวัดใกล้เคียงกว่า 10 โรงเรียน ที่ได้เสวนาแลกเปลี่ยนความรู้กัน นอกจากนี้ทางชุมนุมสหกรณ์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการปลูกฝังการออมทรัพย์แก่เยาวชน จึงได้ร่วมสมทบทุนจำนวน 5,000 บาทเพื่อร่วมจัดงานในครั้งนี้ค่ะ การจัดงานวันสหกรณ์เด็กนักเรียนได้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและปลูกฝังให้เยาวชนมีนิสัยรักการออมค่ะ อีกทั้งยังให้เยาวชนได้เรียนรู้หลักการสหกรณ์อีกด้วยค่ะ
ผมรู้สึกประทับใจในการที่ได้มา เยี่ยมชมนิทรรศการ เกี่ยวกับสหกรณ์ในโรงเรียนเป็นอย่างยิ่งนะครับ หลักสูตรอย่างนี้ควรจะ ดำรงและ ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆ ควรจะมีการประกวดประขันอย่างที่เป็นเนี่ยดีแล้ว จะได้มีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่การงาน แล้วก็เป็นผลงานของโรงเรียน ที่เกี่ยวข้องครูบาอาจารย์ก็เอาใจใส่ ก็รู้สึก ประทับใจเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
เมื่อดูจากบรรยากาศนะครับดูในเรื่องของกิจกรรมแล้วจะเห็นว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์นะครับทำให้นักเรียนนั้นมีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติด้วย นะครับซึ่งการนี้ทางชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียน ก็ยินดีที่จะสนับสนุนนะครับในเรื่องของกิจกรรม ดังกล่าว ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ถือว่าเป็นการสร้างความเข้าใจให้กับทาง เยาวชนตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางคณาจารย์นะครับซึ่งเป็นผู้ที่จะไปถ่ายทอดแล้วก็ไปนำไปสู่การปฏิบัติของนักเรียนนะครับ ในโอกาสนี้ทางชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะสนับสนุนในส่วนของโครงการนี้แล้วก็ยินดีที่จะร่วมมือนะครับในการขับเคลื่อนโครงการ นะครับตลอดไปนะครับ
โครงการ 7 มิถุนาวันสหกรณ์นักเรียนมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะนำคุณครูนักเรียนผู้ปกครองมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเรื่องการสหกรณ์ที่แต่ละโรงเรียนเนี่ยก็ได้จัดการเรียนรู้ของแต่ละโรงเรียนแต่โรงเรียนจะมีบริบทมีความแตกต่างกันไปตามพื้นที่ตามสถานการณ์เพราะฉะนั้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันในการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ก็จะสามารถที่จะเป็นทางลัดให้กับโรงเรียนอื่นๆได้นำไปใช้ได้นำไปปฏิบัติตรงนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในการจัดโครงการนี้เรามีชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนนะครับ มีสหกรณ์ต่างๆสหกรณ์ออมทรัพย์ของข้าราชการสหกรณ์ออมทรัพย์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตสหกรณ์การเกษตร สกต.ธกส.ในจังหวัดชัยนาทรวมทั้งหน่วยงานต่างๆนะครับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดด้วยแล้วก็ทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับโครงการนี้ขอ ขอบคุณท่านไว้ณโอกาสนี้ครับ
การจัดงานในครั้งนี้นะคะ ยังมีการประกวดวาดภาพวันสหกรณ์เด็กนักเรียนในฝันค่ะ เพื่อให้เยาวชนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม และเสริมสร้างให้เยาวชนสนใจในหลักการสหกรณ์อีกด้วยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการนำเสนอข่าวสารของสหกรณ์หรือกลุ่มเครดิตยูเนียนของท่านนะคะ สามารถติดต่อทางรายการได้ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้ากับดิฉัน นางสาวบุษพรศรีสว่าง และรายการ Hello Credit สวัสดีค่ะ